โน้ตบุ๊ก Lenovo G50-30 Passport NM-A311 นะครับ อาการเสียคือกินกระแสก่อน on ค่อนข้างสูง หลังจาก on แล้วก็จะมีการกินกระแสเพิ่มขึ้นไปอีกจากกระแสก่อน on นั้นนะครับ ก่อน on นี่กระแสสูงถึง 0.22 แอมป์พอใช้อินฟราเรดส่องเนี่ยเพราะว่ามีความร้อนเกิดขึ้น PWM แล้วก็ตำแหน่งคอยบางจุดนะครับจะเห็นว่าความร้อนเกิดขึ้นบริเวณนี้ 1 จุดนะครับ แล้วก็มีความร้อนเกิดขึ้นอีกบริเวณหนึ่งนะครับ แต่ว่าอันนั้นหลัง on ครับ หลัง on ก็จะมีความร้อนเกิดขึ้นอีกจุดหนึ่ง อันนี้แปลกนะครับ เหตุที่กินกระแสก่อน on สูง เพราะว่ามีความร้อนเกิดขึ้นนั่นเอง ซึ่งความร้อนนี้มาจากไหน มีการช็อตหรือเปล่า อันนี้เดี๋ยวมาดูกันอีกทีนะครับ อันนี้ความร้อนมันเกิดขึ้นบริเวณนี้ กระแสก่อน on 0.20 0.22 โดยประมาณนะครับ พอกด on ก็มีการกินกระแสเพิ่มขึ้นไปอีก แสดงว่ามัน on ได้นะ มันเหมือนเสีย แต่มันยังใช้งานได้ คือ on ได้อยู่ประมาณนั้นนะครับ ก็ on แล้วก็จาก 0.2 กลายเป็น 0.6 แอมป์นะครับ แล้วก็มีความร้อนเกิดขึ้นอีกจุดหนึ่งนะครับ เป็นจุดหลังจากที่ on แล้วประมาณนั้นนะครับ ความร้อนที่เกิดขึ้นก็บริเวณ PWM เช่นกัน แล้วก็ตำแหน่งของคอยจะมีความร้อนเกิดขึ้นสูงด้วย เหมือนกับมี load ดึงเยอะครับ มี load ดึงกระแสผ่านขดลวดจำนวนมากแบบนี้ครับ แสดงว่ามีปัญหาที่ตัว load มีการกินกระแสสูง แต่อย่างไรก็ตามก็วัดแรงดันไฟตามคอยแต่ละจุดเนี่ยเก็บไว้ก่อนจะดีกว่านะครับ ดูว่ามีความผิดปกติของแรงดันไฟไหมไฟตกไหมแบบนั้นก่อน อันนี้วัด standby 3 โวลต์ 5 โวลต์มีตามปกตินะครับ แสดงว่าชุด standby เนี่ยไม่ได้มีการกินกระแสก่อน on แล้วก็ไม่ได้มีความร้อนเกิดขึ้นตรง standby นะครับ จุดนี้เป็น MOSFET 8 ขาที่อยู่เดี่ยวๆ ไม่อยู่ใกล้ตำแหน่งของคอยนะครับ แสดงว่าเป็นชุดโยนไฟของไฟ standby ชุดเนี้ยมันมีไฟมารอแต่ว่ายังไม่โยนข้ามไปอีกฝั่งนะครับ สังเกตผมวัดอีกด้านหนึ่งด้านขาซอสเนี่ยยังไม่มีการโยนไฟข้ามมา แต่ทำไมมีการกินกระแสสูงได้ นั่นแหละครับที่แปลก เพราะปกติถ้าชุดโยนไฟมีการโยนไฟแล้วเนี่ยกระแสมันก็จะสูงขึ้นมาถูกไหมครับ แต่ว่าการโยนไฟมันยังไม่โยนเลยทำไมกระแสมันสูงอ่ะทีนี้เราก็วัดแรงดันไฟในส่วนของคอยตำแหน่งที่มีความร้อนเกิดขึ้นนะครับ พบว่าจุดที่ 1 ด้านขวานะครับมีไฟประมาณ 1.8 โวลต์โดยประมาณ จุดที่ 2 จุดที่อยู่ฝั่งซ้ายนี้นะครับมีแรงดันไฟประมาณ 1.02 โวลต์หรือโดยประมาณก็น่าจะเป็นไฟประมาณ 1.05 โวลต์เลี้ยง PCH นะครับ 2 จุดเนี้ยมันมีไฟตามปกติ แสดงว่า 2 จุดเนี้ยไม่ได้ค่าโอห์มต่ำเมื่อวัดเทียบกับ ground หรือค่าไดโอดต่ำเมื่อเทียบกับ ground คือไม่ได้ช็อตนะครับจุดนี้เอานี่ partsboard นะครับ NM-A311 แล้วก็ไปดูตำแหน่งจุดที่มันร้อนนะครับ PU601 เดี๋ยวไปดู schematic หรือ board view กันอีกทีหนึ่งว่าตำแหน่งจุดที่ร้อนเนี่ยจ่ายไฟให้กับระบบเท่าไหร่นะครับ ตัวนี้เป็นไฟ 1.8 โวลต์นะครับที่มีความร้อนเกิดขึ้นตำแหน่ง PL601 ตัวนี้กับ PU601 นะครับ แล้วก็อีกจุดหลัง on นะครับ อันนี้ผม on เครื่องแล้วกระแส 0.65 แอมป์นะครับ มีความร้อนเกิดขึ้นตรงตำแหน่งนี้ และไฟทั้ง 2 จุดนี้ก็คือไฟ 1.8 กับไฟ 1.05 โวลต์ที่มีความร้อนเกิดขึ้นนะครับ ล้วนเป็นไฟที่จ่ายให้กับ PCH ทั้งคู่เลยนะครับ แสดงว่าตอนนี้ตัวที่เสียก็คือ PCH นั่นเองครับ มีการกินกระแสสูงผ่านคอยทั้ง 2 จุดนะครับ พูดง่ายๆก็คือมีการช็อตอยู่ในตัว PCH นะครับ ยิ่ง PCH ที่รวมอยู่ใน CPU นะครับ เป็นชุดที่รวมกัน เพราะฉะนั้นต้องยกเปลี่ยนทั้ง CPU เลยนะครับ ในเคสนี้ก็คือเราต้องยกเปลี่ยน CPU สรุปง่ายๆนะครับ อันนี้ผมตัดไปผมเปลี่ยน CPU ให้เสร็จเรียบร้อยนะครับ เพราะว่าคลิปส่วนของการยกวางเปลี่ยน CPU อะไรเงี้ยผมเคยเสนอไปแล้วนะครับ ก็เลยจะตัดคลิปไปนะครับ มาดูในส่วนของการประกอบเครื่องแล้วก็ tester ดังไปเลยนะครับ ตอนนี้ USB tester ดังเรียบร้อยแล้ว แล้วก็เอาไปประกอบกับจอเพื่อทดสอบเลยแล้วกันนะครับ เพราะว่า tester ดังแล้วน่าจะมีภาพได้แล้วนะครับ อันนี้ขั้นตอนผมตัดไปเลยเรื่องการยกวาง CPU อะไรเงี้ย เพราะว่าอันนี้วิเคราะห์ให้ดูเฉยๆนะครับว่ามันเสียยังไง ถ้าอาการแบบนี้อะไรเสีย แล้วเราจะได้เปลี่ยนถูกจุดนะครับ อันนี้ผมเปลี่ยน CPU ไปเรียบร้อยแล้วก็ตัดคลิปมาที่เครื่องก็เปิดติดมีภาพเรียบร้อยแล้วนะครับ